ก่อนอื่นเราก็เตรียมม้วนลวดนะครับ ลวดที่เราจะติดตั้งวันนี้เป็นลวดขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ในม้วน หนึ่งกิโลนะครับผม ติดตั้งแบบนี้นะครับ เปิดประตูด้านข้างนี้ออกมาเลยนะครับ จากนั้นนำตัวล็อกม้วนลวดออกนะครับ นี่กดแล้วหมุนนะครับ นำออกมานะครับ ตัวนี้จะมีติดสปริงออกมาด้วยนะครับ แล้วก็พลาสติกสำหรับรองม้วนลวดนะครับออกมานะครับ จากนั้นการติดตั้งลวดนะครับ ลวดเนี่ยให้เรา ให้เรานำลวดสายลวดเนี่ยอยู่ด้านล่างของโลแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นใส่เข้าไปนะครับม้วนลวดนะครับ ใส่พลาสติกตัวนี้ที่เป็นวงแหวนพลาสติกตัวนี้นะครับ ล็อกนะครับ ล็อกตัวกดสปริงนะครับ โอเค นี่ก็ม้วนลวดล็อกแล้วนะครับ จากนั้นมาเปิดฝั่งนี้นะครับ ในชุดของชุด feed มอเตอร์นะครับของตัวนี้นะครับ ลวด นำตัวล็อกลงนะครับ ตัวกดสปริงขึ้นนะครับ บิดพลาสติกตรงนี้นะครับ ออกมานะครับนี่จะมีพลาสติกตัวล็อกลูกกลิ้งอยู่นะครับนำลูกกลิ้งออกมานะครับ ลูกกลิ้งที่จะใช้นะครับ ลูกกลิ้งหนึ่งเบอร์เนี่ยมันสามารถใช้ได้สองเบอร์ก็เป็นเบอร์ ศูนย์จุดแปด กับเบอร์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เบอร์ที่ลวดที่เราใช้คือ หนึ่งจุดศูนย์ ให้นำ หนึ่งจุดศูนย์ ออกด้านนอกนะครับ แบบนี้เลย นะครับนี่เบอร์ หนึ่งจุดศูนย์ อยู่ด้านนอกนะครับ จากนั้นนำพลาสติกที่เราตัวเป็นตัวล็อกออกมาเนี่ยกลับล็อกเข้าเข้าที่เดิมมันนะครับ โอเค จากนั้นนำลวดออกจากม้วนโลนะครับ ตรงนี้ต้องระวังมันดีดนะครับ แล้วก็ป้อนลวดเนี่ยเข้าในถ้วยสปริงนี้เลยนะครับ ในกรณีถ้าเป็นลวดใหม่มีการงอของลวดเนี่ยให้ตัดตัวส่วนที่งอทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ จากนั้นก็ร้อยเข้าทางนี้นะครับ นี่พอร้อยไปแล้วมันจะมาโผล่ตรงช่องนี้นะครับ ให้เรานำปลายลวดเนี่ยเสียบเข้าช่องเล็กๆที่อยู่เลยตัวตัววงแหวนเนี่ยไปหน่อยนึงนะครับ นี่เลยเสียบเข้าไปนะครับ นี่แล้วก็ช่วยมันนิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นล็อกตัวลูกปืนกดลวดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ล็อกขึ้นมาเลย แล้วก็หมุนล็อกไปสักนิดนึง ไม่ต้องล็อกแน่นมากนะตรงนี้นะครับ เป็นเทคนิคในการใช้งานไม่ต้องล็อกแน่นมากนะครับ